สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนนะครับ พอกับบรรยากาศตอนเช้าๆกับ บ้านสวนยายดาวนี่ เริ่มกันกำลังกัน เฮ็ดผัก เช้านี้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ หมอกหลายมื้อนี้ตื่นขึ้นมา หลังจากที่ว่าอัน เพิ่นน่ะ หลังจากที่ว่า คือยังพายุเข้าคือยังฝนสิตกมาประมาณ สองสามมื้อ มื้อที่สี่มาเบิ่งครับ จักสิหมอกฝนหมอกแล้งนะ <laughs>
หมอกจนบ่เห็นหุ่งเลย
ปื๊ด อันนี้อั่น ลงดินใหม่ตินี่ โอ้ปลูกต้นดาวเรืองพร้อม
ต้นดอกเรืองพร้อม
ปาดเบิ่งพี่น้องจักหน่อย เนี่ย
ถนน
จักหน่อยอัน นี่ต้นดาวเรือง กำลังงามจักหน่อย <coughs> มันจะเป็นทางเข้าไปเลยบัดนี้ สวยเดี๋ยวมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึงนะครับ ต้องสิ อืม เฮ็ดดีเนาะต้นมะฮุ่งก็มี เนาะ เนี่ย เอาเอาเอา ตาล เบิ่งเบิ่งต้นมะพริก มีต้นอินทผลัมตินี่ นี่อินทผลัมหน่อย กำลังไง ฟังข่าวผมเนาะ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม เขียนจดหมายน้อยไว้ใต้คลิปคือเก่าล่ะครับผม กลับไปเยี่ยมกลับไปยามหมดสุขุสุขคนคือเก่าครับโอ้บรรยากาศดีครับมื้อนี้ เย็นๆจักหน่อย หึ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ต้นอิหยังวะนี่ ทุเรียนมั่วเหรอ มางวดก่อนยังบ่เห็น โอ้ต้นทุเรียนที่นี่แหมพี่น้อง ปื๊ด ปลูกหนึ่งต้น เบิ่งหมอกพี่น้องโอ้ย หมอกหลายคัก ทุเรียนบ่นั่น เขาเคยปลูกต้นเดียวคือปลูกบ่ปลูกสองต้นบ่
อิหยัง
ต้นทุเรียน
เอามันเขาพาเอามาอีก
บ่
เขาซื้อมาอีก
โอ้ผักมะเกียกไก่ครับนี่ ไก่ไข่ไก่ไข่
ในจังหวัดที่มีกำลังแรงงานสูงเข้าสู่จังหวัดที่ขาดแคลนแรงงานและเคลื่อนย้ายเด็กที่จบการศึกษาระดับปวชหรือปวสที่มีอายุ
นะครับ เบิ่ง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 
สิบแปด ปีขึ้นไป
โอ้อากาศกำลังดี
ที่ไม่มีทุนเรียนต่อเข้ามาทำงานและสามารถศึกษาต่อพร้อมกันได้ตลอดจนการนำกลุ่มนักศึกษาที่เรียนสาขาบริการท่องเที่ยวและธุรกิจบริการ
ส่วนน่ะ ฟังเสียงมันครับพี่น้อง เสียงมันฮ้องถ้ากินแล้ว เพิ่นน่ะ เฮ้
นำมาฝึกงานในธุรกิจดังกล่าวเพื่อลดปัญหาการขาดแคลน
ย
ตัวใหญ่แล้วเด้จ้ะ
แรงงาน สำหรับผู้ที่สนใจหางานสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ไทยมีงานทำเพื่อดูตำแหน่งงานว่างทั่วประเทศ
ตัวใหญ่แล้วไข่ก็ใหญ่แล้วครับ มาไทยงวดก่อนไข่มันยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใด มาแล้วมาแล้วพุ่นน่ะ
กรมบัญชีกลางปรับปรุงหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคมะเร็ง
กินผักกินผักธรรมชาติ
และโลหิตวิทยา
นะครับ
ซึ่งจำเป็นต้องใช้ยาที่มีค่าใช้จ่ายสูง
ไข่ดีเป็นตาหน่ายแล้วบัดนี้
มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
ไข่บ่ที่โตเลย
กินผสมกับหัวอาหารไปนะครับ
เมื่อ นิตอธิบดีกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า
ประหยัดหัวอาหาร พร้อมส่วนหนึ่ง
กรมบัญชีกลางได้ดำเนินงานภายใต้คณะทำงานพิจารณาแนวทางปรับปรุง
เนี่ย เขาเอิ้นอาหารว่าง
เบิกจ่ายค่ายา
<laughs>
กลุ่มโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูงไปอย่าง
อาหารว่างอาหารว่างนี่ล่ะเลี้ยงได้นี่ล่ะนี่
โดยมติเห็นชอบให้ปรับปรุง
พุ่นน่ะ หากินกล้วยกินหญ้าไปแล้ว
และโลหิตวิทยา
หาเปลี่ยนดีเขาบ่ใคร
ซึ่งจำเป็นต้องใช้ยาที่มีค่าใช้จ่ายสูง
ว่าเสียวมาลงหันอีกละหัน
ได้แก่
อืม
หาสิบโตมันเฮ็ดคอก
การเงื่อนไขข้อแบ่งใช้ในการเบิกจ่ายค่ายา
ล้อมเป็นล็อกให้ล็อกมันนะ
ขายนำบ่ทันครับไข่อั่นขายแผงละร้อยถูกมาก <laughs> ว่าสิเฮ็ดนี่อีกว่าซั่น ว่าสิล้อมไว้นี่อีกว่าสิลงอีกสักห้าสิบตัวพุ่นนะ ป๊าด นี่ได้มื้อละอั่น แผงกว่า เกือบสองแผงแหละ
แอลกอฮอล์
ขายนำบ่ทัน
โรคได้
แล้วคนจองเฮ้ยอย่าออกไหม
บังคับสำหรับค่ารักษาพยาบาลที่เกิด
ออกไปแล้วมาเข้ามา
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมา
ไล่มันเข้ามาแม่ นี่ล่ะ นี่แล้วกินผักกัน
ร่วมกับเป็นเครือข่ายมิจฉาชีพหลอกลวงเยาวชนลงทุนออนไลน์พร้อมแนะนำวิธีป้องกันกลโกงอย่าหลงเชื่อโฆษณาทันที
ธรรมชาติจังซี่ล่ะเบิ่ง ช่วยประหยัดหัวอาหารนิดนึง ครับ
ให้ตรวจสอบความน่าเชื่อถือจากหน่วยงานของรัฐก่อน
เป็นไงล่ะเด้อ อืม
มีตัวของ ผู้คนเด็กอายุสิบห้าปีลงทุนออนไลน์เป็นผู้เสียหายสุดถึงกับฆ่าตัวตาย
<laughs> เออ หมอกหนาตึ๊บเลยขนาดประมาณ บ่ทันได้เช้าปานใดเด้อครับประมาณเจ็ดโมงแล้วล่ะ นี่นะ เพิ่นทำเบิ่งทางทุ่งนา เดี๋ยวบ่เห็นหยังครับนะพุ่นน่ะ มืดตึ๊บปกติเดี๋ยวพุ่นน่ะเห็น อันนี้เดี๋ยวบ่เห็นนะครับมื้อนี้ หมอกฝนหมอกหนาวหมอก แล้งโอ้ย โอ้ยเรียกปองออกปองเข้ามัน
ใส่
นี่เห็นบ่
อาหารแล้วก็ไปใส
มันกินข้าว่แล้วมันกิน <laughs> กินอาหารแล้วก็แล่นลงมาเล่นน้ำนี่นะครับ
ใส่ประมาณเก้าโมง
ไก่ ไก่อารมณ์ดี เอิ้น
สิบโมงไข่เต็มอยู่นี่
เกี่ยวและตรวจสอบข้อเท็จจริงกับหน่วยงานราช
ไก่อารมณ์ดี
การโอนเงินทุกครั้ง
นะครับ
พร้อมเตือนไปยังผู้ที่ขายบัญชีของตนเองให้กับขบวนการมิจฉาชีพถือว่ามีความผิดตามกฎหมายด้วย
นี่เสร็จแล้วก็มาให้อั่น หัวอาหาร เห็นบ่ ไก่พันไข่ ไก่อารมณ์ดี
ได้ไข่ดอกนี่ว่าถ้าไข่
ไข่บ่ทันได้ไข่ปานใดครับเห็นเห็นหน่วยเดียวหนึ่งนั่นน่ะ มันไข่ประมาณสวยๆพู้นน่ะประมาณ
เก้าโมงสิบโมง
อืมประมาณเก้าโมงเก้าโมงสิบโมงมันกินอิ่มนี่ละมันก็สิเริ่มไข่แล้วครับนี่
เออกินแล้วก็ขึ้นไข่แบบนี้เลยเขาจะไข่สามสี่หน่วย
อืม อืม นี่ล่ะกินอิ่มนี่แหละ สิเริ่มไข่ละ ยามมื้อเช้า อันนี้เฮ็ดไว้เฮ็ดหยังซั้นนี่
สิเลี้ยงแหนแดง
โอ้
เพราะว่าสิสั่งมาว่าได้เก็บว่าท่านได้ปลามันนี่ แต่ว่าเพิ่นบอกให้อั่นเอา พุดหน่อยๆแล้วผดางลงดินทั่ว คือผดางลง
ฟ้าต่อไป สิเป็นทางเข้าอย่างดีตัวนี้ เบิ่ง หมู เบิ่งต้นสมุนไพรครับ ต้นกระท่อม ใบบักใหญ่เลย แต่เสียดายผม ผมกินบ่เป็น นะบ่เคยกินนะฮะ บ่เคยกินแต่ว่าก็ปลูกไว้คือเก่าล่ะ นะครับ ต้นบักใหญ่ นี่เพิ่นอันงอจั่งซี้เพิ่นหยังนะครับนี่เพิ่นบ่ให้มันขึ้นสูง คันเราบ่งอลงมันสิ มันเป็นไม้สูงมันสิ มันสิขึ้นสูงเลยแหละ เห็นบ่ เพิ่นเอาอั่น เพิ่นเอาขวดมาใส่น้ำมาห้อยไว้ ให้กองมันลงมานะ กองมันลงมาบ่ให้มันขึ้นสูง คันถ้าเกิด บ่กองมันก็สิพู้นแหล้ว
เอ้ยหมอกนี่ยังมาปวด
สูง โอ้บรรยากาศดีมากครับอื้อ พู้นน่ะ นี่เห็นบ่ มันก็กองมันมาจั่งซี้แหละ นะครับ ปลูกหลายต้นนะนี่เด้ มันใส่น้ำกองลงมาจั่งซี้แหละ เพื่อบ่ให้มันขึ้นสูง นะครับ หลายเลยครับพู้นน่ะ แม่นหมดเลยพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ สิบ่เป็นร้อยต้นอยู่บ่ <coughs> มันปลูกขายพู้นน่ะ ทางพู้นจนสุดทางกักพู้นนะครับ ทางนี้ก็ พู้นน่ะจนสุดคลองพักกักเลยนะครับ สิบ่ร้อยบ่สิบ่ร้อยต้นได้อยู่บ่ นะครับ คือต้นบักใหญ่แล้วเบิ่ง เสียงวิทยุนะครับ เบิ่งไปนำฟังเสียงวิทยุไปนำแล้วมื้อนี้ โอ้ยงามครับมื้อนี้มันจะใบใหญ่ๆมื้อ เพิ่นกันปลูกขายเป็นอัน อิหยังก็เป็น เป็นกลุ่มเป็นอิหยังนี่ไหมครับเป็น บริษัทที่เขามาซื้ออิหยังประมาณนี้แหละ นะครับ เบิ่ง ป๊าดโถ่ เสียดายผมบ่เคยกินกินบ่เป็น นะ กินเป็นนี่ ผมเคยกินแล้วโอ้ ลิ้นซ่า เบิ่งเฮียนครับผมจากผมยืนอยู่นี่เบิ่งเฮียนครับ หมอก เฮ้ย บ่หนาวครับพอดี ว่างั้นสองสามมื้อฝนทำท่าสิตก ต้นนี้งามมึงเนาะ แตกยอดออกป๊าด ผมปลูกมันบ่ได้ปานนี้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ แตกยอดออกนะ แต่แต่เพิ่นซื้อมาเพิ่นก็พี่แล้วเนาะ ต้นบักใหญ่เลยนะเขามาส่งครับ เพี่ยแล้วมันซื้อมากับพี่แล้ว เบิ่งเบิ่ง ปื๊ด งามหลายจนได้กวางลงครับเบิ่ง ใส่น้ำกวางลงนี่ <laughs> เออ เบิ่งเบิ่งสวนไก่ที่อั่นผมยาวครับเมื่อกี้นี่ครับ หมอก พุ่นน่ะเออ เปียกหมดละโทรศัพท์ผม หมอกหนา เออ ต่อไปก็จะเป็นถนนถนนดาวเรืองถนนดอกดาวเรือง นี่เห็นไหม ดอกดาวเรืองโอ้มีเสือเนี่ยพร้อมปาด ปลูกเสือเนี่ยพร้อม นี่บักฮุง ปาด บ่ยอมให้ว่างเลยต้นนี้ที่ดินปลูกสลับกันได้มั้งดู เสือเนี่ยไหม พุ่นน่ะ โอ้ย อืม เออเออ หมามีทุ จานหยุด อืม กูนะ เบิ่งมึงย่างมากเหมือนกันมึง <laughs> มึงย่างไปว่าหั่นมึง ต้นกระท่อม ปาดเอาสำหรับคลิปนี้นะไว้จะทำนี่นะครับผมคลิปหน้าพอกันไหมนะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับไปโดนๆนะครับ ฮะเขียนจดหมายน้อยไว้ใต้คลิปคือเก่าแหละครับผมก็ กลับไปเยี่ยมกลับไปยามกลับไปเป็นกำลังใจ ให้หมดสุขุสุขคนคือเก่าแหละครับผม กะ คลิปนี้ก็ไม่ยังหลายนะครับมาถ่ายบรรยากาศ ตื่นมาคือบรรยากาศดีแท้จังเด้ตรงนี้ มานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศบ้านนอก บรรยากาศ บ้านนอกที่ หาซื้อบ่ได้นะครับนี่แบบนี้ บรรยากาศดีหลาย นะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆผมก็สินำเสนอ พยายามนำเสนอแบบ มันแบบบ้านๆนี่แหละครับผม บรรยากาศแบบบ้านๆไทยแบบนำเสนอแบบ อยู่กินอยู่แบบชาวบ้านนี่แหละนะครับนี่ต้นอินทผลัม อ่ะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นัดไปแล้วครับผมสวัสดีครับ